ใครที่รู้สึกว่าชีวิตกำลังแย่นะคะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วตอนนี้ก็กินท้อจนเกือบจะหมดสวนอยู่แล้วนะคะ เรามี ห้า ทัศนคติเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นอย่างทันอกทันใจมาฝากกันค่ะ กับหนังสือเล่มนี้นะคะ เชื่อฉันนะ เธอทำได้ค่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะกล้าปฏิเสธคำขอร้องอันไร้มารยาทอย่างเด็ดขาดค่ะ โดยเฉพาะถ้าคำขอนั้นเนี่ยมันเป็นคำขอจากคนที่นิสัยไม่ดีหรือไม่ได้มีบุญคุณกันมาก่อนนะคะ ข้อที่สอง เมื่อตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยต้องลงมือทำทันทีค่ะ เพราะถ้าปล่อยเวลาให้เนิ่นนานออกไปเนี่ยความคิดมากเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคและในช่วงแรกๆนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับผลลัพธ์อะไรมากนักค่ะ เพราะมันอาจเป็นช่วงลองผิดลองถูกนะคะ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือการที่เราได้ลงมือทำแล้วนั่นเองค่ะ ข้อที่สามค่ะ เมื่อเราได้รับความช่วยเหลือจากใครนะคะ การตอบแทนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ไม่จำเป็นต้องตอบแทนด้วยสิ่งใหญ่โตค่ะ ให้ตอบแทนตามกำลังความสามารถที่เราทำได้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีค่ะ การออกกำลังกายนะคะจะช่วยให้เราสามารถจัดการอารมณ์ได้ดีค่ะ ข้อที่ห้า ออกห่างจากคนมองโลกในแง่ลบหรือคนที่ชอบสร้าง toxic นะคะ เพราะคนประเภทนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยขาดความมั่นใจในตัวเอง เหนื่อยใจได้ง่ายๆนะคะ และถ้าอยู่ด้วยนานๆเนี่ยเราจะมีอารมณ์ติดลบมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เล่มนี้นะคะจัดเป็นหนังสือที่ดีต่อใจต่ออารมณ์และต่อความสามารถในการที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ดีจริงๆค่ะ เพราะมันมีเนื้อหาส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นประโยคเพื่อการปลอบใจเรานะคะ ให้เรามีกำลังใจโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยค่อยเข้าไปสู่คำแนะนำเชิง how to ง่ายๆนะคะ ที่หยิบจับไปใช้ได้แบบสบายๆเบาๆ ไม่เป็นภาระด้านความรู้สึกอะไรมากมายค่ะ ในเล่มนะคะ นอกจากคำปลอบประโลมที่จะช่วยเพิ่มความมั่นอกมั่นใจแล้วนะคะ ยังมี how to น่าสนใจอีกเยอะแยะค่ะ อย่างเช่น สาม นิสัยของคนทำงานเก่ง สาม เคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็ว สาม นิสัยของคนที่มีจิตใจแข็งแกร่งนะคะ เป็น how to เล่มสวยอ่านสบายแล้วก็ละมุนด้วยภาพประกอบอันงดงาม หล่อเลี้ยงจิตใจเราได้มากจริงๆค่ะ